อาหารเช้าเสร็จแล้วครับพี่น้องค่ะ ไข่ทอดชะอมค่ะ หรือว่าผักขาใส่ไข่ทอดนะครับพี่น้อง ไข่ทอดผักขาสิเอิ้นหยังดีก็แล้วแต่สิเอิ้นเด้อจ้า นี่ล่ะเมนูง่ายๆมื้อนี้สำหรับโตโต้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วเด้อจ้า พาเลาะพากินค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อจ้า รอบๆโลกเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทุกคนจ้า มากินข้าวเช้านำกันค่ะ นี่ค่ะมื้อนี้ง่ายๆค่ะ ไข่เจียวชะอมนี่แหละค่ะ ไข่เจียวชะอมแล้วก็มีน้ำพริกค่ะ น้ำพริกตั้งแต่เมื่อวานก่อนนะคะ น้ำพริกเหลือก็มากินต่อค่ะ ผักค่ะสำหรับคนมักกินผักแตงกวาแล้วก็กระเจี๊ยบเขียว ผักแพรวค่ะ ผักกระแยงต้นหอมน้ำแล้วค่ะพี่น้องมามามาแซ่บนำกันค่ะบ่เว้าหลายค่ะมามาลงมือเลยจ้ะ ที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมแต่ความนัวเด้อจ้าเด้อมามาค่ะ อืมแซ่บอยู่ครับพี่น้องค่ะน้ำพริกปลาทูตั้งแต่เมื่อวานนะฮะวันทั้งวันก็บ่รู้ว่าสิกินหยังหรอกค่ะพี่น้องแต่ละมื้อนะคะ ตอนเช้าๆก็ต้องกินแบบนี้ค่ะ ช่วงปีที่แล้วที่โตโต้ทำงานบริษัทนะครับ โตโต้เข้างานเจ็ดโมงครึ่งค่ะ ส่วนมากก็สิเฮ็ดอาหารไทยหรือสิกินอาหารไทยโตโต้ก็สิ ส่วนมากก็สิผัดข้าวไว้ในยามมื้อแลงครับพี่น้อง เพราะเราต้องตื่นแต่เช้าค่ะ ตื่นอาบน้ำแต่งตัวนู่นนี่นั่นนะคะ ว่าจะปั่นจักรยานไปอีกค่ะ ยี่สิบนาที สามสิบนาที ไปทำงานบริษัทนะคะ เราก็ต้องเตรียมให้พร้อมค่ะบ่ซั้นเราก็ได้กินแต่ขนมปังนะคะ สิกินแต่นมขนมปังเราก็สิบ่อยู่ท้องค่ะ สู้งานทั้งวี่ทั้งวันนะครับพี่น้องช่วงนี้งานสบายหน่อยค่ะ ก็ดูแลผู้เฒ่าครับพี่น้อง ดูแลคนที่เคยอุปถัมภ์ค้ำชูโตโต้มาก่อนนั่นแหละค่ะ ตามที่เห็นที่คลิปก่อนๆนะคะ คลิปทำงานที่ไปเดินรอบเมืองกันน่ะนะคะ ตอนนี้ก็สบายหน่อยไปอาทิตย์ละ สามสี่ วัน วันละอย่างมากก็สามชั่วโมงค่ะ หลักๆตอนนี้ก็มีแต่แฟนโตโต้แหละค่ะทำงานเป็นหลักนะคะ เฮาก็ดีแนวหนึ่งได้เอาแฟนเป็นทุนหรือว่าผัวเป็นทุนเฮาหาได้หาเป็นกำไรค่ะพี่น้อง พอได้ส่งเสียเจือจุนทางบ้านเฮานำค่ะเก็บพร้อมหยังพร้อมค่ะพอได้ไปใส่ไปจ่ายทางบ้านเฮาค่ะค่าใช้จ่ายมันก็หลายทางบ้านกลับบ้านแต่ละครั้งก็หมดหลายพี่น้องค่ะ เราอยู่ดีสุขสบายแล้วก็ใช่ว่าจะตัวรอดคนเดียวนะฮะ เราก็ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเราด้วยค่ะ เราเคยปลูกฝังมาแบบนี้เราก็ช่วยไปเท่าที่ช่วยได้นะคะ มื้อนี้มีเรื่องนิดนึงนะค่ะสิเว้าสู่ฟังค่ะเรื่องไอ้ ความเท่าเทียมกันความเสมอภาคของ คนในประเทศเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์หรือว่าทางยุโรปอาจจะหลายๆประเทศเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ช่างเพศหญิงเพศชายเกย์กระเทย มีนมผมยาวอะไรก็ช่างนะคะความเสมอภาคของกฎหมงกฎหมายการใช้ชีวิตเท่าเทียมกันหมดกระทางนี้ค่ะ แต่ยากดีมีจนเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลเดียวกันเข้าแถวก็เข้าแถวเหมือนกันคุณจะเป็นลูกนายพลนายพันลูกใครก็ช่างค่ะ โตโต้ก็ชอบมองนี่ล่ะค่ะของเมืองนอกค่ะ คุณจะเป็นคุณหญิงคุณนายเป็นอะไรก็ช่างหัวโขนก็คือหัวโขนคุณเข้าโรงพยาบาลของเมืองนอกคุณไปยืนรอคิวเข้า จับรอคิวตามคิวเหมือนกันหมดค่ะว่ามีแทรกว่ามีแซงกับพี่น้องค่ะ นี่แหละสิ่งที่เขาดีเขาตรงนี้แหละค่ะ สวัสดิกงสวัสดิการเขาดี เขาเก็บภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็จริงแต่เขาก็บังคับทุกคนให้มีประกันสุขภาพประกันชีวิตโตโต้ได้จ่ายแต่ละเดือนกับประมาณเป็นเงินไทยกับสี่ห้าพันเหมือนเด้ค่ะพี่น้อง ประกันสุขภาพประกันชีวิตเหมือนประกันสังคมนะคะ ตรงนี้ทุกคนนะเขาบังคับให้มีทุกคนนะคะ นี่แหละเจ็บไข้ได้ป่วยถึงว่าได้ยากค่ะพี่น้องค่ะ แต่ตอนจ่ายเราก็คือจ่ายเต็มเม็ดเต็มหน่วยจ้ะแต่ตามประสงค์ภาษีเขาเก็บตามจำนวนจริงๆช่วงหนึ่งโตโต้ก็ว่ากับแฟนอยู่เด้ค่ะภาษีหลายค่ะเฮ็ดงงเฮ็ดงานเฮ็ดหยังภาษีหลายบาทนี่แต่เราเราก็ยกตัวอย่างให้เบิ่งค่ะ ถนนหนทางบ้านเขาไม่ต้องรอให้มันผุมันพังถึงเวลากี่ปีเขาประเมินออกมาเขาอยากจะรื้อทำใหม่เขาก็รื้อเหมือนฟุตบาทหน้าบ้านโตโต้ หินเหินอะไรทุกอย่างมันยังสวยอยู่เขาก็รื้อออกหมดทำใหม่หมดเลยค่ะถึงเวลาเขาก็ทำใหม่หมดเขาไม่ได้รอให้มันพังหรือว่ารอให้เรา ขับรถไปตกหลุมตกบ่อไปออกคงออกข่าวด่ากันมันไม่มีนะคะทางนี้นะคะพี่น้องคะอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งส่วนดีของเขานะคะพี่น้อง ส่วนที่บ่ดีก็คืออากาศนะคะดินฟ้าอากาศคือเห็นละมีแต่ความหนาวนะคะส่วนมาก ก็นั่นแหละค่ะแต่ว่าเราอยู่ในประเทศที่กฎหมายกฎหมายครอบคลุมหมดประเทศที่ถูกต้องแบบนี้ เอาก็เรียนรู้พอทำตามก็ทำตามเขานะคะ สิไปกรีดกราดเฮฮาคือทางบ้านเฮามันบ่มีนะครับพี่น้อง จังหมู่บ้านค่ะไปพ้อ ผู้หญิงไทยนางหนึ่งแต่กี้ก็เป็นหมู่เดียวกับโตโต้นั่นล่ะค่ะแต่ว่าฝรั่งน่ะแฟนของเขาน่ะรู้จักกับแฟนโตโต้ค่ะ รู้จักกันฝรั่งเขาก็คุยกันนะคะเขาไม่ได้ถือยศถือศักดิ์เหมือน เราหรอกนะคะ เพื่อนของแฟนโตโต้นะคะถึงแฟนโตโต้จะทำงานโรงพยาบาลทำงานตำแหน่งดีแต่ เพื่อนของเขามีทั้งคนตกงานคนกินเงินหลวง ไม่มีเงินต้องไปรอรับไอ้เขาเรียก food food bank นะคะ ต้องไปรอรับอาหารการแจกอาทิตย์ละครั้งสองครั้งเขาให้เป็นกล่องเป็นแพ็คมาทั้งของสดของแห้งของอะไรก็จะใส่เป็นแพ็คเป็นแพ็ค ไปรับแต่ละวันนั่นเขาก็ยังเป็นเพื่อนกันค่ะตั้งแต่เป็นหมอหมาเป็นตำรวจเป็นอะไรเป็นเขาถือว่าเป็นเพื่อนกันหมดทำงานก่อสร้างก่อสร้างพวกนี้เขาก็คุยกันหมดทุกคนนะคะมี มีแต่คนไทยเรานั่นแหละค่ะ เราบางครั้งหนูโตโต้ไม่ได้ว่านะคะก็คือก็บอกแต่ว่าเรามาอยู่ประเทศที่เจริญแล้วเราก็พยายามกินปลาเยอะๆค่ะสมองจะได้พัฒนาไปกับเขาหน่อยหนึ่งในความคิดนะคะ คำว่ามาดงมาดามเป็นหมาดงหมาดำนะคะ วางไว้เถอะค่ะรอไปเป็นนุ่นที่บ้านเรานุ่นค่ะ ที่จะแต่งตัวเป็นนางพยงนางพญายังไงก็แล้วแต่คุณนะคะแต่ทางเมืองนอกก็เสมอ ภาคกันหมดค่ะเท่าเทียมกันหมดค่ะ แต่ก่อนนะ เวลา เจอโตโต้ผู้หญิงคนนี้นะคะจะพูดให้ฟังค่ะเจอโตโต้ทีก็ไม่ค่อยอยาก แต่ก่อนก็คุยดีแต่พักนี้ตั้งแต่มาบ้านโตโต้สองสามครั้งมาเห็นฐานะเห็นอะไรเราดีคือว่าบางครั้งในความคิดโตโต้นะคะ ผู้หญิงไทยถ้าเห็นเพื่อนหรือว่าใครได้แฟนดีทำงานดีฐานะดีบางคนก็เกิดความไม่อยากจะคบเราไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้ก็มีแล้วค่ะพี่น้อง เจ้าของนะว่างมาดคือนั่งพญานี่ค่ะใส่ของวงของแบรนด์มาชั่วมั่วนั่นไหนมาอวดมาอ้างค่ะแต่ก่อนก็เป็นเพื่อนโตโต้ใน เฟซบุ๊ก ไปแปลมาก็เห็นเราพูดตามความเป็นจริงตามตรงเราไม่ได้ว่านางเขาก็หาว่าเรากัดนางอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็บล็อกเราไปก็แล้วแต่กาลเวลามันก็ เคลียร์คนไหนที่จะเป็นเพื่อนจริงๆคนไหนที่จริงใจกับเราอยากคบเราจริงๆเขาก็มาครับโตโต้เป็นคนพูดตรงพูดจริงนะครับพี่น้องค่ะ บางคนก็อาจจะว่าแรงหรือเปล่า มันบ่ได้แรงครับพี่น้องเว้าตรงๆเนี่ยเฮาเอาความซื่อความไอ้ตรงใส่กันนี่ค่ะอย่าจะมาไอ้ตอแหลสร้างภาพมันสร้างภาพเธอต้องสร้างตลอดนะเธอเป็นคนตอแหล บาดนี้เขาก็ได้ได้คบแต่กับพวกนั่นล่ะค่ะ พอดีแฟนโตโต้เขาคุยกับแฟนเขาอะไรยังไงเขาก็ดึงแฟนเขาไปอย่างงุ้นอย่างนี้ขี้คร้านคุยบ่อยากคุยอันนั้นอันนี้โอ้ย อีหล่าเอ้ยอยากบอกว่าเอี้ยนะอาบน้ำร้อนจนกลายเป็นน้ำเย็นไปแล้วค่ะน้องค่ะประสบการณ์ใหญ่มีล้นหัวค่ะ การวางตัวมาแล้วแต่แต่ละคนนะคะโตโต้เมียบ้านนี้พี่น้องโอ้ยพ่อแม่พี่น้องแม่ลูกเต้าละอ่อนโอ้ยมาแฮโตโต้สวดสวดอยู่ค่ะโตโต้คือเก่าค่ะถึงไปอยู่สุดขอบโลกหรือว่ารวยเป็นมหาเศรษฐีโตโต้ก็สิประมาณเก่าค่ะอาจจะแต่งตัวดูดีขึ้นอะไรอย่างไงแต่รสนิยมหรือว่าแผนกลับบ้านเฮาก็สนุกเฮฮาพาม่วนคือเก่าครับพี่น้อง จังโตโต้ไปไอ้เดินตลาดนัดกับแม่นะคะ ปานโตโต้ไปเดินหาเสียงค่ะหาเสียงสอสอกับบ่ปานเด้อค่ะพี่น้องค่ะวายคนตั้งแต่ตลาดนัดบ้านเฮาเนาะปูปูสาดปูเสียเป็นขายผักขายมี มันก็มีแต่คนหูจักกันนะครับพี่น้องโตโต้ย่างไหวจนว่าแม่ว่าตายกูสิได้เฮ็ดกับข้าวบ่น้อสิได้กินข้าวบ่น้อมื้อนี้ จนได้ไล่แม่หาซื้อของก่อนค่ะโตโต้หาเว้านำคนนะครับพี่น้อง บางคนก็ว่ามันมันคือบ่ยิงเนาะบ่คือผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้เขายิงเขาได้ผัวฝรั่งอันนั้นอันนี้บ่เด้อค่ะมันคนละคนกันเด้อค่ะ คือเก่ากับพี่น้องค่ะหัวโขนก็แค่หัวโขนคำว่ามาดงมาดามก็แล้วแต่เด้อค่ะพี่น้องค่ะแล้วแต่ความสบายใจของแต่ละคนนะคะอยากเป็นหงส์หรือเป็นนางพญาหรืออยากเป็นกาก็ทำเอาเองค่ะการวางตัว ตามนั่นเลยล่ะค่ะพี่น้อง คันเฮาอยู่เมืองฝรั่งเฮาก็เฮ็ดโตคือเขานี่ล่ะค่ะ สิเป็นอิหยังก็สร้างก็แล้วแต่ค่ะ มีหมู่มีพวกก็ยังดีกว่ามีนะคะ คันหล่อนทำตัวสูงเกินไปเวอร์เกินไปหล่อนก็บ่มีหมู่มีพวก มีพวกก็มีแต่ตาม ที่เห็นเห็นนะคะ คบกันไปทีนี้ก็เวลานั้นก็กัดกันด่ากันว่าว่ากันประจานกันใน เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก โอ้ยเยอะแยะเด้อค่ะพี่น้องค่ะเฮาความจริงใจสู่หากันนี่ล่ะ ดีที่สุดค่ะ ฝรั่งเขาบ่ได้ถือยศถือศักดิ์พวกเจ้าเป็น นายพลนายพันเป็นหยังค่ะเขาถือว่าความเป็นเพื่อนเหมือนกันหมด ต้อนรับกันหมด ทุกคนมาเยี่ยมบ้านโตโต้นี่โอ้ยคือกันเฮฮาหัวม่วนหมดบ่ได้ว่าเจ้าเฮ็ดงานหยังบ่ได้ว่าเจ้าเฮ็ดก่อสร้างหรือว่าจะตกงานบ่ได้ว่าครับพี่น้องฝรั่งเขาบ่ได้อวดกับเรื่องพวกนี้เขาถือว่าคนทำงานเท่านั้นเป็นคนที่มีค่าค่ะจะงานอะไรก็ช่าง นั่นแหละความคิดเขาแท้นั่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หันเว้ามันก็ยาวจังซี่ล่ะค่ะมักเว้าเพิ่นสิบ่ได้กินหมดข้าวนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเพื่อนเก่าก็ขอบคุณมากๆนะคะอย่าเบื่อกันเด้อเพื่อนใหม่ก็รอแป๊บหนึ่งไป เยี่ยมทุกบ้านแน่นอนค่ะช้าแต่ชัวร์เนาะทุกคนนะ ขอบคุณและสวัสดีเด้อจ้า บ๊ายบาย